ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านนะคะ เขาจะตกน้ำไหมคะ นั่นไง เดินอยู่นะ แล้วยังไงอะ
เดี๋ยวพี่ไปก่อนไปได้ไหม
ทำไง
Know that you're coming back home. Know that you're coming back home. No.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเพลงเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเพลงก็จะทำคลิปเซอร์ไพรส์แม่นะคะเซอร์ไพรส์กลับบ้านเซอร์ไพรส์ยังไงก็คือจริงๆแล้วอ่ะเพลงจะต้องออกกักตัววันนี้นะคะ วันที่ 5 แต่ว่าเพลงบอกแม่ไว้ว่าวันที่ 6 เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันสามารถเป็นได้ทั้ง 2 วัน มันอยู่ที่ว่าเราลงเครื่องตอนเวลาเท่าไหร่นะคะเผอิญว่าเพลงอ่ะลงเครื่องวันที่เขานับแบบเป็นวันที่ 1 อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเพลงก็บอกแม่ว่าแบบเนี่ยลงแล้วเขานับวันนี้เป็นวันที่ 0นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะต้องออกวันที่ 6 นะคะ แม่ก็เชื่อสนิทเหมือนคราวที่แล้วที่เราเคยทำคลิปเซอร์ไพรส์นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทำเซอร์ไพรส์เหมือนกัน แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไปอยู่ที่อังกฤษนานหน่อยก็กลับมาครั้งนี้ก็เลยทำคลิปนี้ให้ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเพลงก็ on the way back home นะคะ อยู่กับพ่อพ่อมารับนะคะ เมื่อกี้ก็เพิ่งออกจากโรงแรมมานะคะ Movenpick BDMS เนอะถ้าสมมติลงคลิปนี้คลิปกักตัวอาจจะลงแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะรู้แล้วว่าเพลงแบบพักที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันเลยแบบ go straight กลับบ้านเลยนะคะใช้เวลาจากตรงนี้เนี่ยน่าจะประมาณ40 นาทีอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ารถไม่ติดเนาะโอเคทุกคนเราก็ถึงแล้วอันนี้คืออยู่ใต้สะพานกำลังรอพี่ฝนมารับนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายเซอร์ไพรส์ให้ดูว่าจะสำเร็จไหมจริงๆเราไม่มีแผนอะไรเลยก็คือไปปุ๊บแล้วก็นั่นแหละ <laughs> เซอร์ไพรส์แม่ว่าถึงแล้วอะไรเงี้ย
Wonder if you spend the winter all alone, yeah. 'Cause autumn leaves fall, autumn leaves fall.
Yeah, yeah, yeah. See, had to ask a question if you happy, girl. I check.
สวัสดี
สวัสดีทุกคน สวัสดีโซเชียล
<laughs> ไม่เจอโซเชียลนาน สบายดีไหม
สบายดี ไม่ติดโควิด
ดีมาก ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านนะคะ นั่นไง เดินอยู่นะ
ใช่
แม่ เท้าเอวอ่ะ ทำไง
ใช่เหรอ
ไปร้านไหม เข้าได้ปะ เข้าไปแอบหลังรถพี่อาร์มทำไม่ทันอ่ะ
ไปเข้าไปที่ร้านไหมแล้วก็ไปโผล่ทางนู้น
ได้ หนูปีนได้
ของวางไว้ที่
เอาไว้ตรงนี้อ่ะในเนี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูน่าจะได้
อันนี้ record ไว้อยู่ปะ
ในคออยู่
โอเค
ระวังกล้องร้อน
แป๊บนึง แป๊บนึง ไปได้ไหม แกไปแล้วแกรอพี่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ข้ามลงไป
เขาจะตกน้ำไหมคะ เขาไม่ได้นะคะ เห็นไหมบอกแล้วตรงเนี้ยง่าย ไปยังอ่ะ พี่ฝนไปก่อนเลยหนูไปก่อนอ้าวแล้วยังไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปก่อนแกเดินตามมา
พี่ฝนอ่ะ ถ่ายแม่เดี๋ยวหนูอ่ะถ่ายหนู
สวัสดี
ทำไมอะลูก ทำไมมาถึงแล้วอะ ทำไมมาถึงแล้วอะ แม่ยังแปลกใจทำไมพี่ฝนมาอยู่ตรงนี้ ไอ้ ยแม่ยังทำงานไม่เสร็จเลย
ไออยู่ตรงนี้หนูว่าเข้าไม่ได้อ่ะ
แม่ยังจัดบ้านไม่เสร็จเลยดูสิ
เดี๋ยวอยู่ช่วยจัด
แล้วหนูว่ายังไง
ก็เดี๋ยวพ่อไปแล้วจากโรงแรมแล้วมาเจอพี่ฝน
เหรอลูกเหรอโอ้แล้วหนูนัดกับพี่ฝนไปเหรอ
เอาไปตั้งนาน
อ้าวแล้วมันควอรันทีนมันเสร็จแล้วเหรอ14 วันน่ะ
ใช่พอเขานับวันแรกเป็นวันแรกแต่หนูบอกแม่ว่าเขานับวันแรกเป็นวันศูนย์
โอ้ย เด็กคนนี้นี่
โอ้ย ตกใจหมดเลย
ไป
ป้าเพิ่งขึ้นไปเดี๋ยวนี้ใจหายนึกว่าใครเป็นอะไร ตกใจหมดเลยลูก
ดูลูกเด็ก
แม่ดีใจนะลูก
แม่โผมากเลยจัดบ้านทำอะไรโห
น่ารักมากลูกที่ขอบใจนะลูกนะเป็นคนเล็กคนสุดท้ายที่ปิดบ้านได้สวยมาก มีบุญวาสนานะลูกนะสมความปรารถนาทุกประการ ดีนะดูแลพ่อ เราขึ้นไปนอนเสียงอะไรก็ใจหายไปนาน
รักมากเลย สวัสดีหรือยังลูกสวัสดียังคะ
หายมาแล้ว
เจอป้านาคนแรกเลยป้านาแบบเฮ้ยใครวะอย่างนี้
ทำไมสูงอย่างนี้ล่ะลูก
โอ้ นะสูง
สูงอีกแล้วอ่ะ
สูงมาก น่ารักนะ
โอ้ยน้องเพลงเอ้ย สูงมาก
สูงเยอะเลย
รู้เลยว่าสูงขึ้น
อ้วนมันรู้ไหมเนี่ยฝน
รู้พี่นนท์กับพี่ส้มรู้
โอ้มัน
อ้าว
จริงๆก็หนูถามพี่นนท์กับพี่ส้มก่อนเพราะว่าจะให้มารับพี่นนท์กับพี่ส้มบอกว่าพี่ส้มมีบอร์ดพี่นนท์ต้องทำงาน
นึกเลยว่าเดี๋ยววันนี้ต้องเปิด Google ว่ามันคือตรงไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็เลยต้องให้พ่อ
เดี๋ยวเราจะต้องเซอร์ไพรส์อีกคนหนึ่งก็คือป้าเล็ก
สวัสดีจ้า
นภัสชานภัสชานี่แหละนภัสชา
จังเลยละจังเลยละจังเลยละ
นี่แหละนภัสชานภัสชา เป็นสาวแล้วเป็นไงแม่ทำบ้านให้ต้อนรับสวยไหม
สวย
นี่ไม่ได้หลับได้นอนกันเลยนะ ตีหนึ่งโอ้โหสวยนะเนี่ย
แน่นอน
โอ้โหสวยจังเลยไม่สวยอย่างนี้ล่ะ
กอดจนไม่เห็นคอเลยเนี่ย ไม่เห็นคอป้าเล็กเลย
เอาไปหาย
โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเหลือเซอร์ไพรส์อีก2คนนะคะ แล้วก็ รอพี่ๆมาตอนเย็นนะคะ2คนนี้ก็คือจะเป็นป้าป้าเพลงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวป้าป้าเนี่ยจะมาประมาณแบบบ่ายๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะทานข้าวกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์ตอนนั้นนะคะ ก็จะเป็นยังไงก็รอติดตามชมนะคะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันจะเป็นยังไง เอาจริงๆเขาอาจจะรู้เราก็ได้ แต่ก็นั่นแหละ
จ๊ะเอ๋
สวัสดีลูกขวัญใจของแม่ของบ้านน่ารักมาก
โอ้ยกลิ่นแป้ง
เซอร์ไพรส์ตั้งแต่เช้าแล้วพี่ลุลาบ้านไม่เสร็จเลย บ้านยังไม่เสร็จเลยหนูเพลงกับพี่ฝนเซอร์ไพรส์รู้กันพี่ฝนแสบไหมล่ะแสบมาก
เช้าลีนาก็ร้อง
เหลือปารีคน
สุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือป้ารีซึ่งป้ารีเนี่ยเพิ่งมานะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วเดี๋ยวเราจะ เซอร์ไพรส์นะคะ
ระวังล้มยุรีตาย
เซอร์ไพรส์
ว้ายมาแล้วเหรอเห็นว่ามาพรุ่งนี้ไง
กอดหน่อย
คนดีของป้าคิดถึงมากเลย
พีมสวัสดีพี่เพลงยัง
น้องพิมพ์จำได้ปะเนี่ยใคร
พี่เพลงก็ซื้อของเล่น
พี่เพลงเอาหมวกออกให้น้องเลย
ออกยังไง โอ้โหไดโนเสาร์อะไรเนี่ยชื่ออะไรบ้างเนี่ย ไหนบอกมาเพลงสิ ตัวนี้ชื่ออะไรตัวเล็กเนี่ย
น้องเพลงมา
โซลัสซีโซลัส อาเพลงมีด้วย ขอกอดก่อนนะเดี๋ยวให้เล่น ขอกอดก่อน แหมมี โอ้ยกอดแล้วผลักออกเลยเด้ อย่าทำเขาตก อย่าทำพี่เขาตกถ้าพี่เขาตกพี่เขาตายเลยต้องกอดเล่นๆ
โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับ mission วันนี้ของเราเนี่ยก็ถือว่า complete นะคะได้เซอร์ไพรส์เมย์นะคะแล้วก็เซอร์ไพรส์ป้าๆอีกหลายคนเลยที่เราตั้งใจจะเซอร์ไพรส์นะคะแล้วก็ทุกคนไม่ได้คิดว่าเพลงจะแบบกลับมาก่อน1วันอะไรประมาณนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้เนาะอย่างที่เพลงเคยบอกนะคะตอนต้นคลิปนะว่าเพลงเคยทำคลิปเซอร์ไพรส์แล้ว1คลิปตอนนั้นเนี่ยเพลงเพิ่งไปเรียนแรกๆเลยค่ะไปเรียน Foundation แล้วก็ เหมือนไปเรียนสัก 4 เดือนแล้วก็กลับมานะคะ ตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าจะกลับมาบ้านแบบกลับมาประเทศไทยบ่อยขนาดแบบทุกปี 3 ครั้งอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเผอิญว่าปีสุดท้ายเนี่ยมันมีโควิด แล้วก็มีต้องกักตัวต้องจ่ายเงินค่ากักตัวเยอะอะไรประมาณเนี้ยเพนก็เลยจัดปัญหาตรงนั้นไปว่าแบบเออเราก็อยู่ที่นู่นเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น 1 ปีเต็มๆที่ไม่ได้กลับไทยเลยนะคะ ไม่ได้เจอใครที่บ้านเลย ครั้งนี้ก็เลยเป็นอะไรที่มันแบบดูโอเวอร์นิดนึงอย่างที่ทุกคนเห็น reaction แม่นะคะ แต่จริงๆแล้วคือเราไม่ได้เจอกันนานมากกว่าปีก่อนๆเนอะก็ติดตามคลิปต่อๆไปของเพลงกันด้วยนะคะ ก็ยังมีคลิปสกินแคร์มีคลิปอะไรอย่างนี้เหมือนเดิมแบบ routine เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อาจจะมีคลิปพาไปเที่ยวด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะเดี๋ยวจะมีคลิปไปเรียนภาษาต่อที่เกาหลีนะคะ ก็อย่างที่เพลงสัญญากับทุกคนไว้บอกกับทุกคนไว้เนอะตอนนี้เพลงก็เริ่มสมัครทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือเหลือแค่แบบว่าเหลือแค่ไปนะคะ ไม่เกิน 1 ปีที่จะถึงนะคะ เพลงก็จะได้ไปเรียนภาษาที่เกาหลีนะคะ แต่ว่าจะไปเรียนนานเท่าไหร่ไปเรียนคอร์สไหน หรือว่าไปเรียนที่ไหนนะคะ ก็รอติดตามชมได้นะคะ แล้วก็มี vlog ที่เกาหลีแน่นอนนะคะ ทุกคนเพราะว่าไปอยู่ค่อนข้างนานนะจ๊ะก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพลงกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาที่เพลงลงคลิปเนี่ยก็จะได้มีแจ้งเตือนเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้เพลงด้วยนะคะ มีคำถามอะไรก็ถามเพลงมาใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวเพลงจะมาไล่ตอบให้นะโอเคค่ะ วันนี้เพลงก็ขอตัวก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย